หยุดเถอะเจี๊ยบเนี่ยเป็นคำพูดของคนในพรรคส้มเอง <laughs> พูดถึงอดีตสสอมรัตน์ นะหรือชื่อเล่นว่าเจี๊ยบ นะในประเด็นที่ อดีตสสเจี๊ยบนี่แหละ นะบอกว่าก็ขอเลิกยุ่งทางการเมือง ขอเป็น Active Citizen ของพรรคประชาชน ก็คือเป็นสมาชิกพรรคหรือไม่ใช่สมาชิกพรรคที่กำลังจะทำงานเพื่อพรรคนะอยู่ นะครับ หลายคนก็เลยบอกว่าหยุดเถอะเจี๊ยบ <laughs> ในความหมายก็หมายความว่าสสเจี๊ยบเนี่ยนะครับ นะไปผลักดัน การแข่งขันนายกเทศบาลนครที่จังหวัดนครปฐม แล้วไป พูดบอกว่าถ้าคราวนี้ไม่ชนะการเลือกตั้งหรือแพ้การเลือกตั้ง จะยอมเลิกราทางการเมือง นะครับเลิกเล่นการเมืองอ่ะ ปรากฏว่าที่จังหวัดนครปฐมแพ้เข้าจริงๆนะแพ้เข้าจริงๆ สุดท้ายนะอดีตสสคนนี้ก็เลยต้องประกาศอำลาทางการเมืองแต่ขอเป็น Active Citizen คนเลยพูดถึงบอกว่าหยุดเถอะหน้าเจี๊ยบจำได้ไหม อดีตสสเหมือนกันปารีณาไกรคุปต์ นะที่พยายามแสดงบทบาทที่ไม่เหมือนใคร คือบทบาทใครฟังก็ร้องยี่กันหมด ใครฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่ควรที่จะทำแบบนั้น คือปากร้าย นะ ก็เลยกลายเป็น สิ่งที่สังคมเขามอง สังคมปัจจุบันในสังคมการเมืองเนี่ยครับผมเชื่อว่าประชาชนเขาอยาก เห็นบทบาทในลักษณะของการแสดงองค์ความรู้ นะแสดงวิสัยทัศน์ แสดงความคิด แสดงความเก่งความสามารถ แต่ไม่ใช่แสดงโดยการด่าว่าด้วยถ้อยคำเจ็บๆแสบๆหรือถ้อยคำที่เขาไม่อยาก จะฟังเข้าสู่รูหู อันนี้สำคัญนะครับ นะเพราะถ้าเราจะเล่นการเมืองแต่อาศัยการด่า การใช้วาทะเชือดเฉือน กระทบกระแทกด่าทอใช้ถ้อยคำแรงๆ ผมเชื่อว่าประชาชนไม่ชอบ ในยุคปัจจุบัน คน พรรคส้มเองนี่แหละนะครับผมเองก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าก็รู้จักทั้งทุกพรรคกันแหละครับนะพรรคพวกกันแล้วแต่ใครจะชอบการเมืองพรรคไหนเขาก็บอกว่าหยุดเถอะหน้าเจี๊ยบ นะฮะถ้าเจี๊ยบหยุดนี่นะ พรรคประชาชนอาจจะดีกว่านี้เขาว่าอย่างนั้นนะนี่เป็นคำพูดของเขาเอง นะอย่าไปใช้คำแรงๆด่าๆ ประเภทที่ เอาเงี้ยคล้ายๆกับปารีณาไกรคุปต์วันนี้จุดจบของปารีณาไกรคุปต์อยู่ตรงไหนล่ะมีใครเอ่ยชื่อถึงบ้างไหม แล้ว อดีตสสปารีณาไกรคุปต์วันนี้มีใครชื่นชมอยู่บ้าง อันนี้ต้องคิดนะ ก็เลยหยิบประเด็นนี้มาพูดคุยเฉยๆ เห็นบอกว่าเป็น Active Citizen นะ มีสสพรรคประชาชนนะ แถบภาคตะวันออกที่จะย้ายพรรคนะ อดีตสสเจี๊ยบก็ซัดซะหนักเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทุกคำที่มาจากปากอดีตสสคนนี้เนี่ย ก็มักจะเป็นถ้อยคำที่ทุกคนฟังแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าแม่ไม่น่าพูดเลยอะไรทำนองนี้นะครับ ครับ เขาฝากมาเฉยๆก็เลยฝากต่อ ไม่มีอะไรนะครับ เขาฝากมาบอกว่าหยุดเถอะน่า สสเจี๊ยบ นะ ถ้าหยุดเมื่อใดพรรคประชาชนอาจจะดีกว่านี้ อันนี้คำพูดของเขานะ ไม่ใช่คำพูดของผมนะครับ ก็เก็บเป็นประเด็นสั้นๆ ง่ายๆ นะฮะ อย่าไปใช้ถ้อยคำที่มันฟังแล้วไม่รื่นหู คำด่า คำเจ็บ คำแสบ คำก้าวร้าวนะ เชือดเฉือน กระทบกระแทก ผมว่ามันไม่ใช่เป็นวิสัยของนักการเมืองที่ประชาชนเขาต้องการนะครับ อย่างที่พูดไปครับ จำนงค์ ไชยมงคลไปแล้วครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ